สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูไส้ใน Inverter ค่ายนี้กันเผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการนี่ MOSFET ระเบิดเถิดเทิง ฝั่งนี้ไปหมดเลยนี่เห็นไหมไปหมดเลยฝั่งนี้ด้วยก็น่าจะไปทั้งหมดนะครับ สาเหตุที่ช็อตก็ IGBT ช็อตก่อนแล้วก็แน่นอนฝั่ง converter ช็อตตามเป็นเรื่องปกติ นี่เท่าที่เจอนี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องช็อตนี่จิ้งจกเข้านะครับ ในเรื่องของอาการหรือว่าสาเหตุการช็อตก็ผ่านไป ทีนี้เรามาดูรายละเอียดวงจรว่าไส้ในเป็นยังไงน่าใช้ไหมนะครับ เบื้องต้นตัวนี้สเปคเนี่ยอยู่ที่ 24 โวลต์ 6,000 วัตต์แม่เจ้า 6,000 วัตต์เลยเหรอ ถ้าดูจากสเปคนะครับคิดว่าน่าจะโอเวอร์ไปนะ 6,000 วัตต์นี่เขียนโอเวอร์ไปก็น่าจะเป็นตระกูลเหมือนเครื่องทั่วไปที่ต้องบอกว่ากำลังวัตต์หาร2นะครับวัตต์นี่เขียนเป็นวัตต์ peak แต่ที่จริงแล้วนี่เห็นไหม เขาเขียนวัตต์ peak มาไว้ให้อยู่นะเห็นไหมโอ้โห peak 12,000 วัตต์ วัตต์ปกตินี่ 6,000 วัตต์ก็แสดงว่า 6,000 วัตต์ต่อเนื่องโอ้โหบ้าบอคอหักนะครับ 6,000 วัตต์ต่อเนื่องนี่พอๆกับ เครื่อง Inverter Hybrid เลยนะครับแล้วแถมยังเป็น 24 โวลต์ด้วยถ้า 24 โวลต์นะครับแล้ว ต้องจ่าย 6,000 วัตต์ต่อเนื่องเนี่ยฝั่ง Input กระแสพวกนี้ต้องรองรับกระแสถึง 200 กว่าแอมป์กันเลยทีเดียวนะนี่นะ 200 กว่าแอมป์ต่อเนื่องนี่โอ้โหบ้าบอคอหักนะ โอเคเอาเป็นว่า 6,000 วัตต์ก็น่าจะใช้จริงได้ประมาณถ้าต่อเนื่องนะน่าจะประมาณ 2-3,000 วัตต์น่าจะได้อยู่เครื่องนี้นะครับนี่ดูจาก IGBT ฝั่ง AC out นะครับใส่มาขนานคู่นะทั้งหมดก็ 8 ตัวนะครับไดโอดตัวใหญ่ก็วงจรฝั่งนี้ก็น่าจะได้อยู่ 2-3,000 วัตต์ต่อเนื่องก็น่าจะได้อยู่นะครับนี่นะ แล้วก็หม้อแปลงนะครับหม้อแปลง converter ใช้ลักษณะแกนโดนัทแบบนี้ขนานกัน 3 แกนนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะเป็นเหมือนสายไฟวิ่งผ่านนะครับก็นับเป็น1ขดนะ1ขด1รอบนั่นแหละนะฝั่ง converter ใช้ขดแค่ขดเดียวรอบเดียว ก็ ลักษณะแบบนี้ มันจะใช้ความถี่สูงในการทำงานนะครับเพราะว่าขดลวดพันเนี่ยฝั่งขาขดขาเข้าเนี่ยปฐมภูมิเนี่ยแค่ขดเดียวมันต้องใช้ความถี่สูงมากๆในการทำงานความถี่สูงก็จะทำให้สามารถทำแรงดันทำกำลังออกฝั่ง output ได้นะครับแต่ดูจากขนาดเส้นลวดแล้วเนี่ย 6,000 วัตต์นี่มันจะเกินไปไหม <laughs> นะก็เอาเป็นว่าสัก 3,000 วัตต์อย่างเงี้ยก็น่าจะได้อยู่นะครับสำหรับสเปคนี้ capa โอ้ capa ให้มาใหญ่ดีนะครับ capa ฝั่ง high volt นะครับตัวนี้จะเป็นสเปคน่าจะ500โวลต์นี่500โวลต์จริงด้วย500โวลต์นะครับความจุที่ ไม่แน่ใจความจุมองไม่เห็นนะครับ นี่นะน่าจะ600หรือ800นะครับนี่500โวลต์300นะครับ330ไมโครฟารัดนะครับให้มา3ตัวอ่ะก็ใหญ่ดีใส่มาจุใจดีนะครับก็ถ้าเปรียบเทียบใส่สเปค 3,000 ก็น่าจะเพียงพอนะครับตัวนี้เป็นแกน low pass ฝั่ง output นะครับขนานมา2แกนแบบนี้เส้นลวดใหญ่ดีก็อ่ะโอเคใช้ได้นะครับ นี่ฝั่ง capa นะครับ C filter output แล้วก็บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด control ลักษณะบอร์ดตั้งแบบนี้ถ้าเสียมาก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ converter ใส่บอร์ดแบบนี้ก็น่าจะมีขายสามารถเปลี่ยนได้นะครับเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ ถ้าเน้นใช้งานที่ไม่ได้คุณภาพสูงมากก็เน้นราคาถูกใช้งานได้ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะสำหรับเครื่องนี้นะครับ คุณภาพ ก็ตามราคานะครับผมไม่แน่ใจว่าราคาเครื่องเท่าไหร่นะแต่ดูจากไส้ในแล้วเนี่ยก็ น่าจะพอใช้งานได้อยู่นะครับ 2-3 พันวัตต์ต่อเนื่องใช้งานได้อยู่แต่ส่วนของความคงทนเนี่ยมันตอบกันยากนะครับดูวงจรแค่นี้ บอกได้ยากว่าจะทนแค่ไหนไหมนะครับมันอาจจะทนกว่าที่เราประเมินด้วยสายตาถ้าประเมินด้วยสายตาอาจจะไม่ทนสักเท่าไหร่แต่ใช้งานจริงก็อาจจะทนกว่าที่เราประเมินไว้อันนี้มันก็ตอบกันยากนะครับนี่นะก็ไว้ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะครับพามาดูไส้ในสำหรับค่ายนี้นะผมขออนุญาตไม่บอกไม่เอ่ยชัดเจนแล้วกันว่าดีหรือไม่ดีหรือยังไงขออนุญาตไม่ตัดสินใจชัดเจนไปตัดสินใจกันเอาเองนะเพราะว่า ยังไม่ได้ลองใช้จริงเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับพามาดูไส้ในเฉยๆนะจะไปว่าของเขาดีจะไปว่าของเขาไม่ดีโดยที่ยังไม่เคยลองใช้จริงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเครื่องเขานะเพราะฉะนั้นไปตัดสินใจกันเอาเองพามาดูวงจรนะครับนี่นะประกอบการตัดสินใจนะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ไส้ในประมาณนี้น่าจะต่อเนื่องได้อยู่สัก 2-3 พันวัตต์น่าจะได้อยู่นะครับพีคขึ้นไป 3-4 พันวัตต์บ้างก็น่าจะพอไหวนะครับแต่ถ้าต่อเนื่องจริงๆเนี่ยคงไม่ถึง 6,000 วัตต์แน่ๆนะครับดูจากรายละเอียดวงจรนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ